สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง BOSE นะครับ เป็นรุ่นโมเดล 121 นะฮะเนี่ยนะ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
นี่ก็น่าจะเป็นหน้ากากเขานะฮะ pre power ที่ใช้เป็น preamp Vincent นะครับ
ฉันคนบ้าน ป่าหน้าตาเหมือนโจร
แล้วก็ power Nakamichi นะครับผมเนี่ยนะ นี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ
เคยหนักหนาดูหน้าดูตาก็มีแต่โคลนต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา
ขออนุญาตฝากไลน์นะครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9 โมงครึ่งปิด5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฟ้ารัง
อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขานะฮะ
ฉันเป็นคนนั่งและนั่งพายยา
ให้ดูด้านหลังด้านข้างครับ
เจ้าจึงเปลี่ยนทางห่างเห
เนี่ยโมเดลนะ 121นะครับ
ไปทุ่มใจเทซิเนรามาลืมคนบ้านนาลืมนั่งตะลึง
สภาพสวยนะครับไม่มีตำหนินะฮะ
คงนึกว่าตัวเธอเด่นเลยเห็นฉันเป็นคนโง่ไปควงจิโกแล้วลืมลูกทุ่ง วันไหนถ้าลืมกินยา น้ำตาจะฟุ้งอีสาวลูกทุ่งอย่ายิ่งเกินไป ไปเด่นไปดังก็ช่างของเธอ หรือเป็นด็อกเตอร์ก็ไม่สนใจ หมดสิ้นความสาวเก่าลงหมอนวดก็คงไปเป็นไม่ได้ก็เลยต้องไปเป็นไก่ตาฟาง
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ